สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ เลขเรียงมหัศจรรย์ ดูคำชมกันนะครับคำเตือนกันนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ สถิตินะครับตั้งแต่งวดที่หนึ่งมาเลยนะครับ งวดที่หนึ่ง ก็เข้ามาตลอดนะครับงวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งเดินมาตลอด ถึงงวดที่สี่สิบสามเข้านะครับ แล้วก็มางวดนะครับ มันก็เข้ามาตลอดนะครับ สถิติก็มามีผิดอยู่งวดที่ห้าสิบหกนะครับ งวดที่ออกห้าศูนย์สามนะครับผิด จากนั้น ก็เข้าต่อตลอดนะครับ เข้าตัวเด่นแล้วก็ มันจะเข้ามาตลอดนะครับ งวดนี้ก็ งวดที่ห้าสิบเก้า ก็ได้มา ตัวเด่นห้า หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวเด่น ก็ คลิปก่อนเราก็ตัดไปให้นะครับ ตัดไปแล้วนะครับ คัดตัวเด่นให้ ตัวเด่นแล้วมาจับคู่นะครับ จะได้ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม คราวนี้ก็มาตัดด้วยแต้มนะครับ นี่ ตัดด้วยแต้มของเรานะครับแต้ม แต้มเด่นศูนย์หกเก้านะครับ เราก็มาตัด ตัดแต้มเด่น แต้มเด่นมันจะอยู่แถวบนอันนี้แต้มรองนะครับ ก็ นำไป ไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่า ตัวเลขมันก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ จริงๆแล้วมันมาแล้วแหละเนี่ย ใครมีตัวเด่นนะครับตัวเด่น สุดๆนะครับ ก็นำไปใช้นำไป ประกบคู่ได้เลยนะครับ มาแน่นอนส่วนนี้ ก็เป็นส่วนที่ตัดแต้มเลือกจากตัดแต้มนะครับ ส่วนเลขดับรอ เลขดับเหรอ หมดไปแล้วตัวเด่นๆก็ดับอยู่นะครับดับสี่ สิบดับสี่แล้วก็ ดับหน่วยที่ห้านะครับเด่น ตัวรองจะผิดนะครับ หลักสิบจะผ่านทั้งเด่นทั้งรอง ส่วนหลักหน่วย ตัวรองสองนี่ผิดนะครับ งวดนี้ตัวเด่นก็มีเก้า ตัวดับนะครับไม่ใช่ตัวเด่นตัวดับเก้า ดับสิบเก้า กับสี่ ดับหน่วยเจ็ด กับสี่นะครับ ก็ ไม่อยากให้ใช้เท่าไหร่ ถ้าผิดแล้วมันก็ผิดเลย เอาพวกนี้ดีกว่านะครับ ให้ท่านนะครับ หาตัวเด่นๆสมมติ ได้หนึ่งมาครับเด่นหนึ่งแล้วก็ จับที่หนึ่งนะครับ หลักหนึ่ง ก็ไม่กี่ตัวนะครับถ้าเรามีตัวเด่นมา โอกาสลดต้นทุนก็ได้เยอะนะครับ